วันนี้นะคะกราบเรียนท่านผู้ใจบุญห้างร้านบริษัทนะคะท่านที่มาติดต่อราชการหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆในอำเภอสูงเนินขอเชิญชวนร่วมบริจาคสมทบกับกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินในวันรวมน้ำใจกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินประจำปี 2567 โดยขอเชิญท่านอาจจะบริจาคเป็นเงินสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเราจะได้รวบรวมส่งต่อที่เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและก็จัดเตรียมเป็นถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอสูงเนินเมื่อคราวที่มีเหตุเพศภัยภัยพิบัติต่างๆที่ผู้ที่ประสบเหตุเหล่านี้ต้องได้รับความช่วยเหลือนะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากบทบาทหน้าที่ของกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินซึ่งขณะนี้ภายใต้การนำของท่านนายกเหล่ากาชาดอำเภอสูงเนินท่านนายอำเภอสูงเนินท่านเดชฤทธิ์ถิตฉายคุณนายจิรประภาถิตฉายภายใต้การดูแลของท่านที่ปรึกษากิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินท่านประกายมาศกิริวัฒนศักดิ์นะคะท่านรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินท่านสมจิตเกียรติกำจายขจรท่านรองนายกท่านที่สองนะคะท่านอาจารย์ณัฐินันท์ธรรมจิตแล้วก็ทีมงานกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินรวมทั้งดิฉันจิตกาที่หนองสังรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินคนที่3ซึ่งในทุกปีสมาชิกทุกท่านที่อยู่ด้านหลังดิฉันขณะนี้ก็จะมาร่วมกันรับบริจาคและที่สำคัญนะคะสมาชิกทุกคนเองก่อนจะมาทำหน้าที่ก็บริจาคกันนะคะทุกปีอยู่แล้วในวันนี้ก็ขออนุญาตได้เชิญชวนทุกท่านท่านที่ได้รับข่าวสารการกุศลนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมบริจาคเป็นประจำทุกปีซึ่งขณะนี้ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นจากมูลนิธิแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินเครือบริษัทในบริษัทนวนครฮอนด้าเกริกไกรนะคะมากมายที่มาร่วมบริจาคแล้วทีมงานแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้าน ตอนนี้ก็ยังรอรับสายทานศรัทธาจากท่านนะคะขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ ท่านปลัดอำเภอสูงเนินของเราเราทราบด้วยว่ามาว่านายเราไม่ค่อยสบายนะคะ save ตัวเองก่อนค่ะก็ได้รับ แรงใจจากท่านคุณนายจิรประภาทิพย์ฉายค่ะภริยาของท่านนายอำเภอสูงเนินท่านมาให้กำลังใจเราแต่เช้าท่านปลัดปรัชญามันตาธรปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินท่านปลัดอำเภอท่านสมพิษพรหมประสิทธิ์นะคะท่านปลัดพัชรินทร์ชาญสูงเนินท่านปลัดปัญจมีภูลนอกนะคะทีมงานสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ labor เหล่านี้นะคะแรงงานจากน้องๆทีมอส แล้วก็ ค่ะภายใต้การนำของท่านตอนนี้ท่านบอกว่าหมดวาระท่านไปเป็นที่ปรึกษาพวกเราแต่ก็มาช่วยเราทำงานนะคะ
ฝากประชาสัมพันธ์วันที่ 9หน่อยนะ
ตลอดนะคะท่านรองละมุนนะคะท่านจะหมดวาระรองนายกกิ่งท่านก็ไม่เคยทิ้งกิจกรรมนี้นะคะพวกเราจะสื่อสารกันและที่สำคัญนะคะในแต่ละท่านสมาชิกกิ่งกราบเรียนคุณนายว่าพวกเราเข้มแข็งนะคะวันไหนเราไปกันไม่ได้เราก็จะส่งต่อกันอย่างวันนี้คนนั้นมาสอนไม่ได้เอาให้คนนี้เข้าแทนพวกเราจะประสานกันเสมอนะคะกราบขอบคุณทีมสมาชิกกิ่งทุกคนนะคะ